เอ้า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนตกใจหมดเลย ไม่ยังหาก้อนหิน นี่
วันนี้นะคะเรา มาทำอาหารกิน ตอนแรงๆ โอ๊ยดึกแล้วตอนนี้ ดึกแล้วนะคะ พ่อเห็นหน้าที่แอดมินแน่ พ่อมาเป็นแอดมิน พ่อ สวัสดีค่ะพ่ออุ้ม โอ้ลืมลืมพ่อ สวัสดีค่ะแม่ติ๋ม แม่อันนี้ลูกไม่บ่
มาตั้งแต่ตอนไหนอีกแล้ว
สวัสดีค่ะเพชรจ้า บอกน้ำ สวัสดีครับ
เอครับ
อ่า
เออ
ลูกแม่แม่บ่
ลูกลูกลูก
ลูกลูกแม่แม่ติ๋ม
ลูกลูกหลงเมื่อเกิด เข้าค่ะ ลูก ลูกหลงลูกหลง ได้ลูกซ้ำเขา
แม่ให้ยังกิน
เออเดี๋ยวเราคือกันเดี๋ยว
ย่างหมู
คือกันอยู่ผู้น้อยๆคือกัน
อันนี้ทอดปลาที่หนูกิน
แม่อันนี้น้ำจิ้มแม่ซิมบังดูผ่านบอ
พัดแล้วนี่ ถ้าเดี๋ยวเราถือกินเลย
ผ่านไปก่อนว่าสิตำบักฮุงต่ำ
ได้อยู่หรอกได้อยู่
อันนี้คือ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
ซิมซิมก่อนซิมก่อน
ซีมนะคะโอ้ยโอ้ยมือสั่น
เชฟ
เชฟ ผู้ใดเป็นเชฟบอก
แซ่บอุ้ยคือหวานแท้
นั่น
เน่าสิ
หวานค่ะ
มาทางเลยบ่เอาอย่างตัด
ไม่เป็นยังได้อยู่
มะนาวมะนาว
ได้อยู่แม่ได้อยู่
มังน้ำป่ะแม่บ่สมเป็นบ่
อันนี้
โอ้ย
ก็อัน
เออตืดตืดนี
ตัดความหวาน
อันนี้คือพ่อค่รัวนะคะ
อันนี้คือเชฟครับเชฟ
ครอบครัวใหญ่ เชฟโรเลต
หึเชฟโรเลต
เชฟโรเลต
เอาคนหน่อยซิมาหวานบ่ลูกกี่
ดาไปนั่ง
ฮะ
หวานตัวแม่ใส่น้ำตาลน้ำ
ยังไง
โอ้ย
เด้ตำแก้วแม่
คนคนหน้าหวานมาซิมันก็หวานเดี
ตัวมือคืนนี่
ยว
แล้วผ่ามน้ำ
อุ้ยเขาอาบอยู่
หึ
ขายกันแล้ว
ขาย
บ้าตี
แต่มันหวาน
ขายกันแล้วครับเอ้กับน้องขายกันแล้ว
หนูรู้ก้อนน้องอีก
เอ้กับน้องขายกันว่าผู้หนึงว่าใส่ส่งตัวมาขึ้นพะนะ
อ่ะส่งตัวมือคืนเพราะว่าหนูไม่ได้ซัก
ว้าย
ไม่มีเวลาซัก
อันทรงตัวมาเครื่องกับบ่ปากดอกว่าบ่อาบน้ำพร้อมนี่นะ
อันว่าบ่อาบน้ำพร้อมนี่ติ
น้องนั่นละบ่อาบ
มันเฮ็ดหยังเนาะอีแม่แม่มบานแม่แม่มเฮ็ดทำอะไรนะคือดังสะโลด
เอ้า มีสมบ่สมหมูเขาบ่ต้องเขาย่างบ่
หึ
บ่ต้องมันหลายแต่เพราะเขาว่าเขาเหยียบย่างนะ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
กินมาหมดเลยนะ
นั่งไปบ่ต้องบ่ต้อง
มันพ่อแสงเขาบ่เนี่ย
มักใส่ตู้เย็นไว้
พ่อต้องไปญี่ปุ่น
อันใด
โอเค
หมูก็มันย่างมาเบิด
ขาดยัง
บรรยากาศก่อนจะไปเริ่มงานพรุ่งนี้ครับนี่ สังสรรค์กันจักหน่อยนี่ฮะ
ซูมได้กับซูมนะ
จ้า
อืม
ซูมได้อยู่
นั่งได้อีกดอกเนาะอ่ะ
อ่านคุณ
แม่ รีสอร์ทเด้อพี่ป้าสิไปไปแท่งหรอ ฝากจ้าไว้นี่เด้อสองห้องให้แน่เด้อ
ไหน นี่
น้องว่าบอสัน
บีบใส่หน่อยหนึง
อุ๊ย
เอา
อย่าเรียกเลย
หนูหนูทำไมเอานั่นคีบล่ะลูก
โอ้ย่างย่างโอ้ยยังเดี๋ยวสิไปล้าง
บ่
บ่มีแนวขีบ
ไม่น่าคีบเนาะ
นั่นเลยนะคลิปในกระมังเนี่ยน้อยนั่นใน
เอาได้กินเขามีอยู่
ใช่
ผ่านลูก
ด้วยล่ะ
อ๋อมันมันต้องมีสองอัน
สามคนละค่ะ
อ๋อ
อันหนึงไว้คีบถ่านอันหนึงไว้คีบ
เอาเดี๋ยวไปไปอีหลาไปเอา
เอาค่ะเดี๋ยว
เนื้อคีบ
เออเอาเอาเอานั่น
คีบนะ
เอ
คีบหมูกันคีบข้างกัน
อนั่นมาแล้วมาแล้ว
สามนี่อีกอันหนึ่งเอาไหม
เบาๆด้วยลูกมันจะตีลังกาได้นะลูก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 ทาน
บอกที่นี่นานะอะไรยกเตาขึ้นรถไปพร้อมแล้ว
ทานทานห้องไหมลูกมันจะตีลังกาเออ
พอแดกย่างก็ย่างไป
ที่เขาหามท้าใครเนาะ
เดี๋ยวบะ
โอ้ยเขาอยู่ฝุ่นเขาข้าวอะไร
เออเฮาอยู่พุ่นเฮาเฮาอยู่พุ่นเฮาท่าบ่ได้เด้
ก้อยไปน้ำเนี่ยแม่
เบิ้งหมูจักโลนี่พ่อ
อืม แม่แม่ไปแวะเอาโลตัสมามาอีกเด้
เบลอีกบ่นี่แม่
โคกับเนื้อ
อืม ย่านบ่อิ่มกัน
มีโค้งกับเงา
เพราะว่า
อุ้ยเราอยากกินยาโค้งอ่ะ
อืม
แม่คิดว่าตอนแรกเราจะได้นอนอยู่ที่นี่ต่อไง
เนี่ยกำลังย่างอยู่เลยลูก
นี่แหละครับบาดนี้บาดนี้ผม
พ่อไป ของน้ำก่อน
ผมสิเอาเตา เอาเหล็กย่าง เอาหมู่นี่ขึ้นรถไปนำครับบาดนี้
เบิ้งโกโต หนูไปนั่งเขียนกิน
ครับ
ไปลองอดโกตุ้มได้สองตัวก็เปลี่ยน
ถ้ามีโอกาสมีจังหวะก็สิ
ประธานเสด็จบอกเว้ย
ก็สิพ่อพ่อแม่แม่ก็สิเห็น
เดี๋ยวแม่เอา
บรรยากาศแบบนี้ครับ บางมื้อ
เอาอะไรไปจกได้หรอ
เพราะว่า
แม่
เป็นสีสันผ่อนคลายครับ
ทานบ่ใครห่วงแหม่
ร้านมาห้อง
จากการทำงาน
หาก่อนหนูสิหาหมองนางแม่สิปวดแขนมันใหญ่
ไม่ไม่เตียงก็ได้
แม่ติวให้ตีก็ได้
เพื่อนเลยสิ
แม่สิพาไปละ
เอ้า อันนี้หยังเนาะนี่
ถ้ากันไปเต้นอาหารบ่ล่ะ
อันนี้แผนกแผนกแผนกตำบัก มะละกอครับ อันนี้แผนกตำมะละกอ
ฝีมือแม่ติ๋มนะคะตำบักหุงให้
แฝงฝีมือคุณแม่ครับนี่
เดี๋ยวสืบโตหน่อยมันน่ะใครจะนั่ง่น้ำใครนั่งย่าง
นี
เอาอีหยังตัดหวานบ่
มันมีแต่สูง
อืม
มันก็หวานมันก็แซ่บอยู่นะ
เริ่มแล้วครับบรรยากาศ อ่าเดี๋ยวผมสิ
คุยกันมันจะเบื่อเงี้ยค่ะ
ชิบรรยากาศโดยรวม ผมสิถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดู
อ้าวมานั่ง
ครับ นี
โอ้ย่เอา
โอ้ย
นั่งไปคุยโยแล้วปวดนั่นเอา
เฮฮาสังสรรค์กันครับมื้อนี้
เป็นแต่ปวดแขนเลย ไม่ได้นอนเลยปวดหัวปวดหัวนั่นนี่
จากการซ้อม เมื่อยซ้อมหนักมาหลายมื้อครับเทิงแม่ติ๋มเทิงคนน้อย
มันที่อุ่น
เทิงฟ้าใส
มันเป็นแบบว่าปวดเจ็บๆเป็นปะ
ซ้อมหนักมาแล้วก็ผ่อนคลายกันครับมื้อนี้
น้องแกมปวด
มื้ออื่นก็เช้าไปลุยงาน
อ่อน ที่ที่แม่เอายาให้กินไข้บ่หมูขึ้นนี่
พาเพิ่นย่างไปเอานั่นเนี่ย
กินยาเพราะสีชมพูอีบอกมี
พาเพิ่นย่างไปเอาอัน
เอาปะ
น้ำเปล่ามันกินเนี่ยไผเอาบ่น้ำเปล่าหรือบ่
เอาปะยาบ่ไข้คือไข้
อืมเดี๋ยวจั่งเอา เดี๋ยวสิไปเอามาให้หรอก อืม
เพื่อนไปแล้วยากัน
ว่าพอ
แล้วก็เอาน้ำซับผม
หนูเนาะ
คนน้อยไปประชุมมาว่า
เอา ว่าไปติดตามเงิน
มื้ออื่นเช้าต้องไปถึงหน้างานหนึ่งโมงเช้า
นอนเด้อ
เอ่อ ทีมงานรถกระบะกับรถเก๋ง
ปุ้ยไปได้ไป
นอนเด้อ
ก็สิไปออกจากนี่ก็สิออกจากที่พักนี่ก็สิประมาณ
พี่กินแก้วไปกับแม่ โอ้ยไม่แก้วพี่เดียวแล้วก็จะได้เอาไม้ไปแก้ว
ตีสาม ตีสามตีสี่เนาะครับ ประมาณนี้ล่ะ นอนกิน
มันมีแต่ไหนในรถมาพร้อมทุกอย่าง
พักผ่อนสังสรรค์กันแหน่ก็สิพักผ่อน
อุ้ยทางเห็นแล้ว
ขับรถนำก้นกันคือเก่าล่ะครับบาดนี้
ลาไปให้ป้าปุ้ยนะ
คันหนึ่งออกหน้าคันหนึ่งนำก้นกัน ถึงหน้างานก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
เป๊ะเป๊ะ
อิหยังนั่น นี่ต้องเสิร์ฟต้องเสิร์ฟอืม
ไม่ใช่ว่าเป็นหยังกินเรา
เฮ้ย
ไหนเขานี่
ไหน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 
ไปก่อนค่ะก่อน
นั่งลูกนั่งเวลานั่งขาส่งมันกว้าง
แมนต้องให้แม่ตินเพราะว่าแม่ตินน่ะแม่ตินเป็นคนสอนให้ร้องเพลงแม่ตินจะบอกว่าผ่านหรือว่าบ่ผ่านเป็น
เออ นั่น เอาบุตรเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าบุษบา
บ่เคยได้ยินเพชรจ้าร้องเพลงเลย
บุษบาตักทอนดู บุษบาตักทอนดู เอาทอนหนึ่งก็ได้ทอนหนึ่ง
ตรงกลิ่น
ขอเสียงหน่อย นิดนิด
บ่ได้ร้องน้ำนะเอาเนาะแม่มันลูกกินแล้วมันจะไปเศร้า
บุษบาตาคม
วายหุ้มยา โตเป็นสาวเฝ้าไม้ตัว ใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยโสสวยเกินใคร
เนี่ย
ให้เขาเด็ด
ใครเขาดู
เสร็จแล้วก็
ส้มดีใจเขาเลยฟัด
ป้าขึ้นหลอกเก่งแต่บัดนี้
เจอคนเมื่อเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ริม
เย็บปากกับเย็บแป้งตรงหน้าแท้
เขา เธอแล้ว
ยายจืด
ตัวบ้างไหมพอเขาสู่พอเขาสู่ไม่อยากให้ลมลมไปพอแค่นี้เถอะ
อุ้ยบัดลงท้ายคือว่าเอาแค่นี้แหละมันหว่า
นี่นี่อันนี้คือศิลปินพระเอก
ถามเดี๋ยวเดี๋ยวถาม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 นี่
สมาชิกอันวงอันวงสามจ้ะเพชรลำตะคอง
นี่เพชรลำตะคองนี่
อ๋อแค่หมอลำไม่
มือนี้
พระเอกหนุ่มเสียงซ่าเพชรจ้าลำตะคอง
วันได้ฉายาไม่ละบาทนี่เพชรลำตะคอง
อยู่กับนั่น
นี่
เอาน้ำพริกก็ได้
บักลามามือแรกบักลาได้ฉายาเลย
เป็นพระเอก
ขอบคุณพ่อปุ้ยเอ่อที่รับเอ่อเพชรเสียงจ้า
หน่อย
อืมมาลำหน่อยครับมาลำหน่อย
พวกเราที่เป็นพระเอกหมอลำมือเป็นตัวตลก
ขอบคุณพ่อปุ้ยที่รับรับสมาชิกวงสามครับ นี่
จ้าบ่เป็น
ฮะ
โอ้ยจ้าว่าเป็น
บักลาที่เป็นเด่นตำยังสัน
บ่มันคงนั่นแหละ
บ่ยังลูก ลูกเอินลูกบ่ไว้ใจหัวหน้าวงปานนั้นบ่ลูก
มันได้นอนหรือบ่ลุกจักเทีย
โอ้ยหัวหน้าวงมานอนแล้วก็บ่ลุกจักเทื่อมา
จ้าพ่อปุ๋ยนะลุกขึ้นมา
อ้าว
แม่นเหรอตอดงานจริง
อ่ะหนูหนูฝากคลิปหน่อยคลิปนี้
ให้แท้ไหม
อ่ะ
นั่งอยู่ในป่าสิมียุงแม่สิ
คลิปนี้
คลิปนี้
ฝากไว้แค่นี้
ฝากไว้
แค่นี้ครับ
นะครับ
นะครับ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ให้ช่องพี่แพง
ให้ช่องพี่แพง
ด้วยนะครับ
บ่แล้ว
ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย